สวัสดีค่ะ เลาะทุ่งมื้อนี้ มาแบบใหม่เด้อพี่น้อง หาหอย มากับย่าย่า ย่าเสม ย่าดำ ป้านิด เมืองหนองน้ำพี่น้อง เอา ได้หม่องแล้วติ <laughs> ได้หม่องแล้วติ คือได้หม่องไวแท้ เอา เอาหรือบ่เอานี่ เอาแล้ว เอาหรือบ่เอา บ่เอาตัวละ จักหน่วย สาม สอง สามหน่วย เอา เอาบ่ หน่วยนี่ ไง เอาบ่ โอ้ ไม่น่า เย็นคือแข็งแท้ โอ้ เน่าบ่นี่ โอ้ มันเพิ่งเน่าใหม่ๆ เด้เนี่ย เน่าใหม่ๆ อยู่ นี่เป็น เน่าไหม เน่าไหม เน่า แกะแกะอีใส่ โอ้โห มันแข็งหลายคือจั่งเสียมบ่คมเลยเนาะพี่น้อง เสียมก็บ่คมอีหลีล่ะเสียมห่าง แล้วเสียมขูดมันก็กลนบ่ได้ กาบเบิด เอาบ่ เอา เอา ได้ ได้ละ แข็งโพดแข็งโพด อุ้ยหน่วยใหญ่โอ้โห แบบ ไปนำขี้ดินแล้วพุ่น บรรยากาศพี่น้อง เลาะหาหม่องลง เลาะไปเรื่อยๆ ทำเลกันนั่ง บรรยากาศทุ่งนา บรรยากาศ เสียงดัง <laughs> อันนี้ปูเอา ปูเอา
มันเน่าก็มีเด้ บ่แม่นว่าได้เบิดเด้
พู้นน่ะ ถิ่มปอกๆ ละบาดนี่ พี่ เอาเข้ามาให้มันจอดกันปะนิด
บ่จัดดอก มันเย็นคือว่าเนาะ
เอาแล้วบ่เอานี่
อย่าเซ็งเหรอ ถ้าแต่เสาร์อาทิตย์กูละเบื่อหน่ายมัน สิไปก่อน
ใกล้แต่หม่องดินหม่องบ่แกนเนาะ
มันพิงๆ ข่อยไปจะโดนนะ เตรียมหน่อย บ่ไหว
โอ้ นั่นบักใหญ่ นี่บักใหญ่
บ่แม่นหมายถึงเพิ่นก็ยังบ่
ออดมันบักไงเลย
โอ้เพิ่นบอกบ่ให้ปิดบังบ่ว่าสิว่าเนี่ย
เออ ว่านาเราเป็นพยานได้อยู่ดอกค่ะว่า
เสีย หอยนะจ้า
ปาดยาขึ้นหน่วยใหญ่แท้ พูดน่ะ
ได้หรือบ่
น่ะ
บ่เป็นเราคัดเกรดบ่
<laughs> หาเอาแต่ในใหญ่เห็นปะ
เราขึ้นซื้อว่าคัดเกรดเด้
<laughs>
ไม่ใช่คัดเกรดมัน ให้กูนั่งงามก่อนหามันเอาหอยกูอยู่ใส่ล่ะกูจังแสะแสะอยู่
นี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บตายป่ะ
เอออยู่หันละอยู่หันละ
จัก ไปนะ
ไปข้างหลังไปเรื่อย
ไปหันมาข้างหลัง
โอ้หน่วยใหญ่
อย่านะเดี๋ยวคอยไปเล่นนะ มันบ่มีด้วยหนู มันเก็บเบอร์แล้วหนูบ่สิไปเล่น บ้านเนาะ โอ้ยเดี๋ยว มันเกี่ยงหัว เพิ่นเก่าอยู่ว่าซั่น โดนๆกับพ่ออยู่ นี่อยู่บ่อยู่หัน นะบ่ปาก
อืม หอยอันนี้ยัง บ้านอยู่เอิ้นหอยข้าวต้ม
มันมีป่าอยู่บ่ได้
เมื่อแล้วจ้า
หาหม่องเงินเนาะ
ๆเนี่ยน้องใน
ใส่ชมของปนิดก่อน
บ่
โอ้ยปนิดเด็กหอยใหญ่นี่แต่หน่วยใหญ่ๆแม่
ของ
นี่น้องนึงในอ่ะน้อง
หอยไง ทวง
ของแม่อุ้ย
นึงใน
ตากันทวงตา
ของแม่อุ้ยใส่ของยา
โอ้น้องข้างใน
พุละแกง
หวยนึง
พุละถ้วยไปแล้วจ้า
หวยเอาไป